สำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าติดโควิดสายพันธุ์โอไมครอนนะคะ อาการเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็จะมาเล่าอาการคร่าวๆให้ฟังนะคะอันดับแรกเลย อาการแรกเริ่มก็คือที่หนูเป็นนะ คันคอค่ะ อาการจะเริ่มคันคอเลย คันคอ เพราะวันนั้นดื่มน้ำเย็นลงไปแล้วรู้สึกคันคอ คันคอเสร็จมีอาการอะไรแทรกซ้อนไหมตอนนั้นยังไม่มี พอตอนค่ำมารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวรู้สึกไม่สบายตัวนะคะ พอรู้สึกไม่สบายตัวเสร็จ เริ่มมีไอนิดหน่อย ไอตอนกลางคืนนิดหน่อยก่อนนอนจะมีไอ ไอเสร็จรู้สึกไข้ไม่สบาย ไข้สูงตัวร้อนนะคะ ตัวร้อนแบบร้อนมาก ไข้สูงเลยนะคะ ทีนี้เสร็จนอนไม่ค่อยได้ เหงื่อแตกตามตัว เหงื่อไหลตามตัวนอนไม่ค่อยได้ ลุกขึ้นมากินยาอีกนะคะ ก็ตื่นเช้ามาทีนี้ก็จะเริ่มหนักหน่อย ทั้งไข้ ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก ไอแบบเจ็บคอมากมากๆ เจ็บคอออกมาถึงรูหูทั้งสองข้างเลยนะคะ นี่คืออาการเบื้องต้นเลย คือใครตอนนี้ใครที่สงสัยว่าตัวเองติดหรือยัง หรือยังไม่เป็นหรือเป็นหรือยังนะคะ ให้รีบไปตรวจ เพราะว่าตรวจ ATK ตอนนี้ก็ไม่ค่อยขึ้นนะคะ ของหนูตรวจ ATK ทุกวันยังไม่ขึ้นเลยนะคะ พอมาตรวจที่โรงพยาบาลตอนรอผลที่โรงพยาบาล กลับไปตรวจที่บ้านอีกทีก็ยังเป็นขีดจางๆขึ้นมานะคะ ก็ให้ทุกคนระวังตัวไว้นะคะ เพราะว่าโรคนี้คือติดกันง่ายมาก ติดกันเร็วมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทกันนะคะ ก็ใครที่มีอาการดังกล่าวก็อยากให้ไปตรวจนะคะ ตรวจสุขภาพดู ตรวจโควิดดูนะคะว่าตัวเองมีเชื้อไหม ได้รับเชื้อหรือเปล่านะคะ เพราะเหมือนมันติดทางลมหายใจ วันนั้นก็ไปกินข้าวด้วยกันนี่แหละค่ะ ติดกันด้านทางลมหายใจนะคะ ก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ